สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ประจำครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤษภาคม 2565 นะคะ ชาวธาตุน้ำค่ะได้แก่ชาว กรกฎนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มิถุนายนถึง 21 กรกฎาคมนะคะ ชาวมีนค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 19 กุมภาพันธ์ ถึง 21 มีนาคมนะคะ และชาวพิจิกค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 ตุลาคม ถึง 21 พฤศจิกายนนั่นเองนะคะ ก็channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกใน EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่ง อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ หรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะ บางเคสสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์นะคะ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไมค์กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นนะ ในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะแล้วก็ยินดีต้อนรับชาวส่องทุกคนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ขอดูอดีตหน่อยนะคะ ขอดูอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ ในอดีตที่ผ่านมาชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ สี่ถ้วยนะคะ The World ค่ะ 10 เหรียญนะคะ และเป็นไพ่8ถ้วยค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกในอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ อาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุเดียวกันกับคุณ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นค่ะ มารู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกบางคนนะคะ น่าจะเคยคบเคยคุยนะคะ กับใครสักคนหนึ่งมาแล้วนะคะ แต่รู้สึกว่ามันยังไม่ใช่ ในสิ่ง หรือว่ายังไม่ใช่คนที่ใช่ ไม่ใช่ ไม่เติมเต็ม ในความสัมพันธ์ที่เราต้องการ นะคะ คนที่เข้ามา เขาเรียกว่าคนที่เข้ามาก็ไม่ใช่ พอคือตอนแรกก็เหมือนจะดีนะคะแต่พอคบไปเรื่อยๆคุยกันไปเรื่อยๆอ้าวเข้ากันไม่ได้เฉยนะคะ กลับไม่เติมเต็มในสิ่งที่เราตั้งใจไว้ในความสัมพันธ์นะคะ นะบางคนก็พัฒนาไม่ได้บางคนก็รู้สึกว่า คบกันไปเรื่อยๆก็รู้สึกว่ามีความต่างกันมากขึ้นเรื่อยๆมีความไม่เติมเต็มในสิ่งที่ต้องการในความสัมพันธ์ขึ้นเรื่อยๆเช่นเดียวกันนะคะ เลยทำให้ตัวคุณนะคะเลือกที่จะเดินออกมาแต่ถามว่า เราเดินออกมาเนี้ยเราเกลียดกันไหมไม่ได้เป็นอย่างนั้น ไม่ได้เลิกกันเพราะเกลียดกันไม่ได้เลิกกันเพราะว่า มีมือที่3แต่อย่างใดนะตามหน้าไพ่นะแต่ว่า เลิกกันเพราะว่า หนึ่งนะจุดหมายความสัมพันธ์นะคะหมายถึงเส้นชัยในความสัมพันธ์ไม่ใช่จุดเดียวกันนะคะ2นะคะไม่สามารถเติมเต็มความต้องการนะคะของกันและกันได้นะคะว่าในความสัมพันธ์ความรักเราต่างต้องการความดูแลเอาใจใส่เราต่างต้องการความรักเราต่างต้องการความ อะไรก็ตามอะค่ะ ความต้องการนั้นมันไม่เติมเต็มให้แก่กัน เลยรู้สึกว่าอยู่ไปก็เสียเวลาอยู่ไปก็ไม่ใช่อยู่ไปก็พื้นที่ตรงนี้มันไม่ใช่ safe zone อีกต่อไปแล้วนะคะ เลยอาจจะต้อง ตัดสินใจเดินออกมาแต่มันเป็นการเขาเรียกว่าคุยกันเป็นการคุยกันตกลงกันอย่างดีนะไม่ได้มีหน้าไพ่ของการทะเลาะเบาะแว้งหรืออะไรก็ตามนะคะก็คือคุยกันตกลงแล้วก็โอเค เปลี่ยนสถานะนะคะจากคนรักกลายเป็น กัลยาณมิตรที่ดีต่อกันก็ยังคุยกันได้นะคะก็จะประมาณนี้หรือบางคนนะบางคนก็คือแบบอ่ะโอเคแต่งงานกันแล้วอ่ะแต่ก็เพิ่งมารู้ตัวว่าเอ้ย มันไม่ใช่นะคะพอแต่งงานกันไป ก็มันไม่ใช่ก็ทำหน้าที่นะคะทำหน้าที่ของตัวเองเท่านั้นเอง บางคนมีครอบครัวบางคน มีลูกนะคะ ก็เขาเรียกว่ายังทำหน้าที่ของพ่อและแม่แต่ว่า ในสถานะของคนรักเนี่ยมันจบนะคะมัน ได้เดินออกจากความสัมพันธ์ในสถานะของคนรักกันไปแล้วแต่ยังทำหน้าที่ของครอบครัวอย่างดีนะคะอันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกเนาะถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะสามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยค่ะแสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากนะคะเพราะว่าเป็นแค่ดวงโดยรวมเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะในช่วงวันที่ 1-15 พฤษภาคม 2565 จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่คิงถือเหรียญนะคะ อัศวินถือไม้เท้าค่ะ เด็กถือเหรียญนะคะ และเป็นไพ่10ดาบค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ หรืออาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมก็ได้นะคะคนนั้นอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณหรือมากกว่าคุณมากๆก็ได้เช่นเดียวกัน คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นนะ มารู้สึกว่าหลังจากที่จบความสัมพันธ์เนาะเดินหันหลังมาแล้วนะคะ อย่างที่บอกว่าบางคนถึงแม้ว่าจะจบนะคะสถานะการเป็นคนรักกัน แต่ ยังทำหน้าที่นะมีไพ่คิงถือเหรียญนะ แล้วก็ไพ่เด็กถือเหรียญยังทำหน้าที่ดูแลนะคะ ครอบครัว ดูแลลูกนะเหมือนเดิมนะคะ ยังต้องทำหน้าที่อยู่เหมือนเดิมนะ แต่ความสัมพันธ์เนี่ยมันจบลงไปละ จบจริงๆนะคะ ต่างคนต่าง move on ตัวคุณก็ move on ตัวเขาก็ move on นะคะ เพียงแต่ว่า เรายังมีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบร่วมกัน ก็รับผิดชอบร่วมกันไปนะคะ แต่ถามว่าจะมีคนเข้ามาไหมนะคะ มีค่ะ มี ไม่ใช่ไม่มีนะ คนคนนี้อาจจะได้เจอกันจากการเดินทางนะคะ จากการเดินทาง จากการทำงานนะคะ connection ต่างๆในการทำงาน นะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะคะ นะ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณ หรือคุณน้อยกว่าเขา ตรงนี้สลับกันได้นะคะ แต่ว่าระมัดระวังว่าคนที่เข้ามาใหม่เนี่ย เขาจะไม่ได้เข้ามาเพื่อที่จะจริงใจจริงๆ คือคนเรา มัน ดวงของหลายคนหลายดวงชะตา ต่างกัน อาจจะไม่ได้ตรงกับคุณไปซะทุกอย่าง แต่ไพ่ที่ขึ้นมาบอกว่าคนที่เข้ามาใหม่ จะมีทั้งแบบจริงใจและหวังผลประโยชน์ เพราะว่ามีไพ่เหรียญขึ้นมาคือเด็กถือเหรียญ ถ้าหากว่าเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ ก็มีโอกาสที่เขาจะเข้ามาเพื่อที่จะให้คุณ support ในเรื่องราวของการเงินก็ได้เช่นเดียวกัน ถ้าหากว่าคุณไม่ได้ซีเรียสในเรื่องราวของการเงิน ก็คือเรามีเหลือกินเหลือใช้ เรามีเหลือเฟือ แล้วเราเขาเรียกว่า อยากจะดูแลอันนี้ไม่มีปัญหานะคะ แต่ถ้าหากว่าคุณไม่ได้แบบ พร้อมที่จะดูแลใครอะไรทั้งนั้น ก็ตรงนี้ให้ระมัดระวังนะคะ ว่าจะมีคนเข้ามานะคะ ในความสัมพันธ์ในเรื่องของความรัก เพื่อที่จะหวังผลประโยชน์ในเรื่องของการเงิน ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นดูดีๆก็แล้วกันนะคะ จะเป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกจะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ค่ะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกนะคะได้เป็นไพ่คิงถือถ้วยนะคะ ไพ่ Tower นะคะ 10 ไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่9ดาบนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์แน่นอนคุณจะยังต้องเจอนะใครหลายๆคนที่เข้ามา แล้วเข้ามาแล้วก็เขาเรียกว่ามันไม่ได้เข้ามาแบบทำให้ในเรื่องของความรักมันดีขึ้น คุณอาจจะเจอนะคะ คนที่เจ้าชู้นะ อาจจะเจอคนที่เจ้าชู้ก็ได้นะคะ เจอคนที่แบบเจ้าคารมคมคาย อารมณ์ดีใจดีแต่เจ้าชู้มากๆนะคะ มีโอกาสที่จะเจอ 2 คุณมีโอกาสที่จะเจอคนที่เขาเรียกว่า มาทำให้คุณเป็นทุกข์นะคะ ทำให้คุณเป็นทุกข์เป็นภาระ ประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน ทำให้ความสัมพันธ์ในอนาคตที่คุณจะได้เจอมันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับปุบปับอะค่ะ เจอเขาเรียกว่าเจอกันแบบว่าไม่ได้ตั้งใจ ความสัมพันธ์ไปเร็วแล้วก็พังเร็วเช่นเดียวกัน นะคะ ดังนั้นไม่รู้สึกว่า ในระยะเวลาช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ อาจจะยังไม่เหมาะนะคะ ในเรื่องราวของการที่จะเปิดใจคบ เปิดใจที่จะจริงจังกับใคร ถามว่าคุยได้ไหมคุยได้ค่ะ ไม่ได้ผิดอะไร แต่อาจจะยังต้องชะลอนะคะ ในเรื่องราวของ commitment ไว้ก่อนเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า ไพ่ทาโร่นะคะ อยากจะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ขอคำแนะนำหน่อยค่ะ คำแนะนำใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ ควีนถือไม้เท้านะคะ คิงถือไม้เท้า มีไพ่คู่ขึ้นมานะ อัศวินถือเหรียญนะคะ และเป็นไพ่ควีนถือเหรียญนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกไพ่บอกว่าให้ คุณมีโอกาสที่จะได้เจอเนื้อคู่นะ แต่ว่า ต้องดูนานๆ ต้องดูนานๆ ใช้เวลานะ ใช้เวลา ไพ่บอกว่าใช้เวลาค่ะ ช้าๆได้พระเล่มงาม ช้าๆก็ได้เนื้อคู่ที่เหมาะสมเช่นเดียวกัน อย่ารีบร้อน อย่าเร่งร้อนนะคะ ระมัดระวังคนที่เขามีเจ้าของแล้วด้วยนะคะ คนที่เขาเรียกว่าเขาอาจจะคือให้สังเกตว่ามีควีน2คนแล้วมีคิง1คน ระมัดระวังว่าเขาอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของแล้วนะคะ ตรงนี้ระมัดระวัง คุณมีโอกาสที่จะเจอเนื้อคู่ แต่ว่าให้ระมัดระวังคนที่ไม่ใช่คู่คุณด้วยที่จะเข้ามา ดังนั้นอย่ารีบร้อนในความสัมพันธ์ นะคะ อัศวินถือเหรียญช้าๆดูนานๆนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวนะ สามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ